สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็จะมาเรียนกันต่อเรื่องการหารสังเคราะห์เรามาทบทวนเรื่องการหารสังเคราะห์ก่อนคาบที่แล้วเรียนไปแล้วแหละ วิธีการหารสังเคราะห์คือการนำสัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์ของตัวตั้งหารด้วยตัวหารตัวตั้งของเราก็คือ 2x กำลัง3บวก 9x กำลัง2ลบ 13x บวก6ตัวหารเราก็คือ x บวก1ทีนี้เราหารมันไปทำไมการหารสังเคราะห์ ก่อนหน้านี้เราเคยเรียนทฤษฎีบทเศษเหลือทฤษฎีบทเศษเหลือทำให้เรารู้ว่าตัวหารของพหุนามเนี่ยหารลงตัวหรือเปล่า ถ้าหารลงตัวก็คือตัวหารนี้เป็นตัวประกอบของพหุนามนี้ แต่ถ้ามันหารไม่ลงตัว แปลว่าตัวหารนี้ไม่ใช่ตัวประกอบของพหุนามนี้นั่นเอง แต่ทีนี้การหารสังเคราะห์จะสามารถหาได้มากกว่านั้นคือ เมื่อเรานำตัวนี้เข้าไปหาแล้วหารลงตัว เศษจะออกมาเป็น0แล้วเราจะได้พหุนามที่มีดีกรีลดลง1เมื่อเป็นจาก x กำลัง3เป็น x กำลัง2แล้วก็ x กำลัง1อะไรก็ว่าไป มันจะหาตัวประกอบที่เหลือได้ทั้งโอเคเราก็มาดูซิมันทบทวนมาทบทวนว่ามันใช้ยังไงการหารสังเคราะห์เราก็สัมประสิทธิ์ไปตั้งเลย2 9 13 6 2 9 13 6ทีนี้ขั้นตอนแรกคือดึงตัวหน้าลงมา ก็เป็น2จากนั้นนำลบ1ไปคูณกับ2ได้ลบ2จากนั้นเราก็บวกกันเลย9บวกลบ2ได้7จากนั้นใช้วิธีเดิมลบ1ไปคูณกับ7ได้ลบ7แล้วก็13บวกกับ7ได้6แล้วก็นำลบ1มาคูณต่อลบ1คูณ6ได้ลบ6จากนั้น6บวกลบ6ได้0เมื่อเราได้มาแล้ว ครูบอกว่าผลหารเนี่ยจะได้สัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์และ x ที่มีดีกรีลดลง1ก็คือเราหารมาแล้ว อันนี้2ใช่ไหมเป็นดีกรีลดลงก็คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลัง2 7ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง1 6ก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง 0 x กำลัง0เท่ากับ 1 นั่นเอง เราได้มาแล้วทีนี้ เราก็ใช้วิธีการแยก factor หรือว่าการแยก2วงเล็บ นี่ เราได้ตัวประกอบมาแล้วตัวแรกก็คือตัวหารของเรานั่นเอง x บวก1แล้วก็อีกวงเล็บหนึ่งเราได้มาเป็น x กำลัง2บวก 7x บวก6นี้เราก็แยกเป็น2วงเล็บเลย ก็จะได้ x บวก1คูณด้วย 2x บวก3คูณด้วย x บวก2แสดงว่าตัวประกอบมี3ตัวของพหุนามนี้เราก็จะได้คำตอบมา มาดูแบบฝึกหัดข้อที่1ข้อที่1จงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้โดยใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือร่วมกับการหารสังเคราะห์ เราใช้ความรู้เรื่องทฤษฎีบทเศษเหลือคือทำให้สมการของเราเป็นศูนย์ จากนั้นเมื่อเราเจอแล้วว่าตัวประกอบใดทำให้สมการของเราเป็นศูนย์เราก็จะเอาตัวประกอบนั้น มาหารสังเคราะห์เพื่อที่จะหาตัวประกอบทั้งหมด หรือนักเรียนจะ หารสังเคราะห์ไปเลยก็ได้ โดยไม่ต้องใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือมาเช็คก่อน เราก็เริ่มเลยนะเราแปลงเป็น px ก่อน เราแปลงเป็น px จาก px เราก็มาลองดูว่า อะไรที่จะนำมา แทนค่า x แล้วสมการเป็น0เราก็ดูที่4ตัวประกอบของ4มีอะไรบ้าง มี บวกลบ1บวกลบ2และบวกลบ4ใช้เลขอะไรดีใช้เลขอะไรดี อาจจะมีคนตอบถูกก็ได้นะ ใช้เลขลบ1เราก็มาดูกันว่าสมการเป็น0จริงไหมลบ1ยกกำลัง3ได้ลบ1บวกลบ1กำลัง2ได้1 4คูณลบ1ได้ลบ4ลบเจอลบเป็น บวก4ลบ4ลบ1บวก1ได้0 4ลบ4ได้0เพราะฉะนั้น คำตอบคือ0แปลว่า ตัวประกอบแรกของพหุนามนี้คืออะไร ตรงนี้คือ x เท่ากับลบ1เราจะแปลงให้มันไปอยู่ในรูปของตัวประกอบพหุนามก็จะกลายเป็น x ย้ายข้างไป กลับไปเหมือนเดิมจากลบเป็นบวก1ก็จะได้ตัวประกอบมา1ตัว ทีนี้เราก็ไปหารสังเคราะห์เพื่อหาตัวประกอบตัวอื่นเพิ่ม เอาสัมประสิทธิ์ข้างหน้า สัมประสิทธิ์ข้างหน้าพหุนามมา สัมประสิทธิ์ข้างหน้าพหุนามแต่ละตัวเอาดูสิ ข้างหน้า x กำลัง3เป็นเลขอะไร อ้าว ไม่มีเลข แปลว่ามีเลขอะไรซ่อนอยู่เนี่ย เลข1เราก็เอา1มาเขียน ตรงนี้ ต่อไป x กำลัง2อ้าวไม่มีเลขเหมือนกันเลย มีเครื่องหมายบวก แปลว่าก็1เหมือนกัน ก็เอา1มาเขียน ทีนี้ข้างหน้า x เป็นอะไร เป็น4มีเครื่องหมายลบด้วย เอาเขามาด้วยก็จะเป็นลบ4ตัวสุดท้ายก็จะเป็นลบ4เหมือนกัน เราก็หารสังเคราะห์เลย ขั้นตอนแรกดึงอะไรลงมา ดึงตัวแรกลงมา ก็จะเป็น1ลบ1คูณ1ได้ลบ1คูณ1ได้ลบ1ลบ1บวก1บวกลบ1ได้0ต่อไปลบ1คูณ0ได้0ลบ4บวก0ได้ลบ4ลบ1คูณลบ4ได้4ลบคูณลบได้บวกต่อไปลบ4บวก4ได้0แปลว่าเราได้อะไรมาเพิ่ม ได้สัมประสิทธิ์หน้าดีกรีที่ลดลงมาเพิ่ม เอาแอบเฉลยเอาใหม่ทีนี้ไอตัวที่เราได้มาเนี่ยมันคืออะไร มันคือ 1x กำลัง2บวก0บวกแปลว่าอันนี้เป็นตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลัง1แล้วตัวนี้ก็เป็นสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลัง0ก็จะเป็นลบ4แปลว่าที่เราได้มาก็คือ x กำลัง2ลบ4นั่นเอง เข้าสูตรอะไรเนี่ย เข้าสูตรอะไร เข้าสูตรอะไร ผลอะไร ผลต่างกำลัง2ใช่ไหม ผลต่างกำลัง2นี่ไง ก็จะเป็น x กำลัง2ลบ2กำลัง2เข้าผลต่างกำลัง2ก็คือ หน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง นั่นเอง เราก็จะได้คำตอบมา ตัวประกอบมี3ตัวก็คือ x บวก1คูณด้วย x ลบ2คูณด้วย x บวก2นั่นเอง ข้อแรกก็จบไป ต่อไปดูข้อที่2สิข้อที่2ว่าไง ข้อที่2พหุนามของเราก็คือ x กำลัง3ลบ 37x ลบ84ข้อนี้ก็เป็น px เหมือนเดิม แล้ว x เราเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ x เราเท่ากับเท่าไหร่ สมการนี้ถึงจะเป็น0จะมีคนเดาถูกไหมเนี่ย ควรเป็นลบ หรือควรเป็นบวกดีนะ ลบ3มีใครเดาถูกไหม มีใครเดาถูกไหมว่าเป็นลบ3เราก็ลองแทนดูนะ ลบ3ยกกำลัง3ลบ3ยกกำลัง3ต้องติดลบไหม ติดลบไหม ติดลบ เป็นเท่าไหร่ ลบอะไร ลบ20 3 3 2 6 3 3 9 9 1 9 9 2 18 9 3 27ลบด้วยอันนี้ลบเจอลบเป็นอะไรเนี่ย ลบเจอลบเป็นบวก37คูณ3ได้เท่าไหร่37คูณ3ได้เท่าไหร่7 3 21 3 3 9ทด2เป็น11ลบด้วย84ลบอันไหนก่อนดี ลบอันนี้ก่อนก็ได้เนี่ยลบเป็นลบลบ27ลบ84บวก111นี้ได้เท่าไหร่ ลบ111บวก111เท่ากับ0ก็จะได้มาแล้ว ทีนี้เราก็ใช้หารสังเคราะห์เหมือนเดิมนำสัมประสิทธิ์ข้างหน้าสมการนำสัมประสิทธิ์ข้างหน้าพหุนามมา สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลัง3คือ1สัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลัง2 x กำลัง2มีไหมเนี่ยในพหุนามเนี้ย ไม่มีเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ของเราก็จะกลายเป็น0ต่อไปสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง1ก็คือลบ37ต่อไปสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง0ก็คือลบ84ก็เอามาใส่ จากนั้นดึงตัวไหนลงมานะ ดึงตัวหน้าลงมา แล้วก็ลบ3คูณ1ได้ ลบ3 0บวกลบ3ได้ ลบ3ต่อไปก็คือเอาลบ3มาคูณกับลบ3ลบเจอลบเป็นบวก3คูณ3เป็น9ลบ37บวก9ได้เท่าไหร่ ลบ28ลบ3คูณลบ28ลบเจอลบเป็นอะไรลบเจอลบเป็นบวก28คูณ3ได้เท่าไหร่คะ84ทีนี้ลบ84บวก84เท่ากับ0นั่นเอง ไอสิ่งที่เราได้ตอนแรกนี่ก็คืออะไร เราได้พหุนามตัวประกอบของพหุนามแรกของเราก็คืออะไรเลย นี่ไง x เท่ากับลบ3เราก็ย้ายข้างให้ไปอยู่ในรูปพหุนามตัวประกอบพหุนามเหมือนเดิมก็กลายเป็น x จากตรงนี้ลบ3ย้ายข้างไปเครื่องหมายเปลี่ยนเป็นบวก3เพราะฉะนั้นได้1ตัวประกอบมาแล้วก็คือ x บวก3จากนั้น อันนี้คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x ที่มีดีกรีลดลงจากพหุนามโจทย์ พหุนามโจทย์คือ x กำลัง3แปลว่าเราได้ดีกรีลดลงก็คือข้างหน้า x กำลัง2ข้างหน้า x กำลัง2เป็น1ก็แปลว่าตัวแรกของเราก็คือ x กำลัง2ลบ 3x ลบ28 x กำลัง2ลบ 3x ลบ28จากนั้นเราก็ใช้วิธีการแยก factor เหมือนเดิม แยก2วงเล็บเหมือนเดิมได้ว่าอะไร x x ก่อน อะไร2ตัวคูณกันได้28มีไหม มีเปล่า มี7 4 7 4เท่าไหร่7 4 28แล้วตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบแปลว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งติดลบแน่เลย แต่ว่าเขาบอกว่าใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลบวกกันได้ตัวกลางนะ การที่ตัวกลางจะติดลบ3เนี่ยแปลว่าเครื่องหมายลบจะต้องอยู่ตัวที่มากหรือว่าตัวที่น้อย ถูกต้องเก่งมากมันจะต้องอยู่ตัวที่มากใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันติดลบต้อง7เนี่ย เมื่อมันเอามาบวกกับ4เนี่ยยังไงก็ต้องติดลบอยู่ดี มันก็จะกลายเป็น ลบ 7x คูณด้วยx ลบ7คูณด้วย x บวก4นั่นเอง เราก็จะได้ตัวครบ3ตัวเหมือนเดิม ต่อไปมาดูข้อที่3ข้อที่3ว่าอย่างไร 3x กำลัง3บวก 20x กำลัง2บวก 36x บวก16โอ้โหข้อนี้บวกหมดเลยอะ ข้อนี้บวกหมดเลย เราจะหา x ยังไงดี x เราจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ดี นักเรียนคิดว่า x ของเราจะเป็นบวกหรือเป็นลบ ถ้า x ของนักเรียนเป็นบวกนักเรียนดูนะเครื่องหมายเป็นบวกหมดเลยจะมีทางที่สมการนี้จะเป็นศูนย์ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้น ix เนี่ยมันก็จะต้องติดลบแน่นอนแต่ไม่รู้แหละเลขอะไร ลองสิเลขอะไรดี ถ้าเลขหนึ่งอะ เลขหนึ่งจะติดลบไหม เลข1จะใช่ไหมนะไหนลองสิ ลองเป็น3คูณลบ1กำลัง3บวก20คูณลบ1กำลัง2บวก36คูณลบ1บวก16ตรงนี้ก็จะได้เป็นลบ1คูณ3ได้ลบ3บวกลบ1กำลัง2ได้1ก็คือ20คูณ1ก็คือ20บวกอ้าวบวกเจอลบ บวกคูณกับลบได้ลบ ลบอะไรลบ36บวก16ไหนลองเอาลบมาเจอลบก่อน ลบเจอลบได้อะไรลบ3ลบ3 6ได้ลบ39 20บวก16ได้36อ้าวไม่ใช่ซะแล้ว ไหนลองลบ2ลบ2ใช่ไหมโอ้ยลบ2ถูกว่ะ ใครเดาถูกนี่คือเก่งมากเลยนะ เราลองมาทดสอบลบ2สิลบ2มันจะได้เท่าไหร่เนี่ยลบ2กำลัง3ได้เท่าไหร่ลบ2กำลัง3ได้เท่าไหร่ ก็จะกลายเป็น3คูณ ลบอะไร2 1 2 2 2 4 4 1 4 4 2 8บวก เท่าไหร่20ลบ2คูณ2ลบ2กำลัง2ได้4บวก เอาบวกเจอลบ บวกเจอลบได้อะไร บวกเจอลบได้ลบ36คูณ2ได้36คูณ2ได้เท่าไหร่72บวก16เราก็คูณเลย8 3ลบ24บวก20คูณ4ได้80อันนี้อ่ะ ลบ72บวก16เอาลบมา จะกลายเป็นลบเท่าไหร่ลบ24ลบ72เป็น ลบ96บวก80บวก16 96ลบ96บวก96เท่ากับ0ได้คำตอบมาแล้ว ทั้งไงต่อหารสังเคราะห์หารสังเคราะห์ เฮ้ย เอา เลขครูไม่ขึ้นเอาไม่ เขียนเองก็ได้โถ มาหารสังเคราะห์กันตัวตั้งของเรา x ก็คือ ลบ2ลบ2ขั้นตอนแรกของการหารสังเคราะห์ก็คือ ดึงตัวไหนลงมา ดึงตัวหน้าลงมา ตัวหน้าคือ3อันนี้คือสัมประสิทธิ์ของพหุนามนี้นะ เหมือนเดิม ข้างหน้า x กำลัง3คือ3ข้างหน้า x กำลัง2ก็คือ20ข้างหน้า x ก็คือ36ข้างหน้า x กำลัง0ก็คือ16เมื่อดึงตัวแรกลงมาปุ๊บเราก็นำลบ2มาคูณกับ3ได้เลยลบ2คูณ3ได้ ลบอะไร ลบ6ได้ลบ6มาแล้ว ลบ6ทีนี้ก็20บวกลบ6ได้เท่าไหร่บวกเจอลบเป็นลบก็คือ20ลบ6ได้14จากนั้นเอาลบ2มาคูณ14ลบ2คูณ14ได้เท่าไหร่ ได้ลบ28 36บวกลบ28บวกเจอลบได้ลบ36ลบ28ได้เท่าไหร่ ได้8ต่อไป ลบ2คูณ8 8 1 8 8 2 16ติดลบก็จะเป็นลบ16 16บวกลบ16บวกเจอลบได้ ลบ เพราะฉะนั้น16ลบ16เหลือ0เหลือ0ทีนี้เรามาดูตัวหารของเราก่อน นี่ x ของเราเท่ากับลบ2เพราะฉะนั้นตัวประกอบของพหุนามก็จะกลายเป็น x บวก2นั่นเองใช้วิธีเดิม เราก็ได้มาแล้ว1ตัวทีนี้ ไอ ผลหารที่เราได้มาเนี่ย มันก็คือสัมประสิทธิ์หน้า x ที่มีดีกรีลดลงใช่ไหม จาก x กำลัง3ก็จะเป็น x กำลัง2มันก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2ตรงนี้ไม่มีเครื่องหมายลบแล้วก็เป็นบวก 14x แล้วก็บวก8นั่นเอง เราก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้ เราก็แยกเป็น2วงเล็บเหมือนเดิม2วงเล็บเหมือนเดิม ก็คืออะไร เดี๋ยวครูแยกให้ ช่วยกันแยกเนาะ ดูข้างหน้าก่อน3คูณอะไร อะไรคูณกันได้3อ่ะ ก็จะเป็น3 1 3ใช่ไหมx กำลัง2ก็จะต้องมี x 1ตัวตรงนี้แล้วก็จะต้องมี x 1ตัวตรงนี้ เลข1เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้เพราะว่ามันมีค่า แบบนี้เหมือนกัน 1x กับ x เดียวก็มีค่าเท่ากันทีนี้มาดูตัวข้างหลังบ้างตัวข้างหลัง อะไรคูณกันได้8บ้างเอ่ย มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง 4อะไร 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 4 2 8แต่4ใส่ตรงไหน 2ใส่ตรงไหน เรามาดูกันตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก แปลว่า ไอตัวข้างหลังเนี่ย จะต้องมีเครื่องหมายเหมือนกันแน่เลย ไม่บวกกับบวก ก็ลบกับลบถูกไหม แต่ทีนี้ถ้ามันเป็นลบกับลบเนี่ย ตัวกลางมันก็จะต้องติดลบใช่ไหมเมื่อมันเอามาบวกกัน แต่ ถ้ามันเป็นลบก็จะติดลบ แปลว่าตรงกลางก็จะเป็นบวกนั่นเอง บวกเจอบวกได้บวกก็จะได้ตัวกลาง แต่ทีนี้จะทำยังไงให้ได้เท่ากับ14ล่ะ 14x เนี่ยได้เท่ากับ 14x ตรงนี้มี3แล้ว 3ไปคูณกับอะไรดี ถ้า3คูณ2ถ้าครูเอา2ไว้ตรงนี้ แล้วเอา4ไว้ตรงนี้ ครูก็จะได้ตรงนี้เป็น 4x บวกกับ3 1 3 3 2 6x บวกกันได้ 10x ได้ตัวกลางไหม ไม่ได้ งั้นลองเปลี่ยนซิลองเปลี่ยนให้ 4อยู่ตรงนี้แทน แล้ว2มาอยู่ เฮ้ย เมื่อกี้ครูก็เปลี่ยนอย่างนี้นี่หว่าเอาใหม่ดิ <laughs> 2มันต้องอยู่นี่ดิ2อยู่ตรงนี้แทน แล้วก็4มาอยู่ตรงนี้เราก็ลองคูณใหม่ ตรงนี้ก็ได้ 2x ตรงเนี้ย3เอ้ย ตรงนี้ มาตรงนี้หน่อย3x คูณ4 4 3 12x เอาไหนลองบวกดิ12บวก2ได้14เอาได้ตัวตรงกลางพอดีเลย แปลว่าครูได้คำตอบแล้ว ก็คือ ตัวประกอบมาครบ3ตัวเลย ตัวแรกก็คือ x บวก2ตัวต่อไปก็จะเป็น 3x บวก2คูณด้วย x บวก4นั่นเอง ทีนี้ ครูขอฝากการบ้านไว้1ข้อ ก็คือข้อที่4ใช้วิธีเดียวกันกับที่ครูสอนไปเมื่อกี้3ข้อเลยนะ ขอฝากการบ้านแค่ ข้อเดียว เดี๋ยวเรามาเจอกันวันถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้เนาะ อันนี้จดส่งครูด้วยนะลูก และการบ้านส่งภายในอาทิตย์นี้นะ โอเค เจอกันใหม่ บ๊ายบาย